ว่าแผนการตลาด MGM เนี่ยมีความพิเศษอย่างไร มีความแตกต่างอย่างไรกับแผนการตลาดบริษัทอื่น เงื่อนไขของโครงสร้างแผน MGM นะครับ เริ่มต้นก็คือระดับของสมาชิกขึ้นแล้วขึ้นเลย หมายความว่าถ้าคุณทำยอดได้ตามเป้าที่บริษัทกำหนด ตำแหน่งคุณปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ ในเดือนถัดไปคุณไม่สามารถทำยอดได้ตามเป้า บริษัทก็จะไม่ปรับลดตำแหน่งของคุณ คุณก็จะอยู่ในอันดับนั้นต่อไปดีไหมครับ 2. ค่าแนะนำ 1% คิดจากยอดสุทธิการขายของลูกทีมติดตัว ค่าบริหารคิดจากส่วนต่างของสมาชิกในระดับสูงสุดในสายงานเท่านั้น ในสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารทีมงานครับ ซึ่งเราจะมีชาร์ตในชาร์ตต่อไปเนี่ยจะอธิบายได้อย่างละเอียดเลยนะครับ การแยกสายงาน การดึงสายงานกลับ เดี๋ยวเราไปดูกันในชาร์ตถัดไป ต่อมาครับ ถ่ายโอนให้ผู้รับผลประโยชน์ได้ หมายความว่าเราเป็นสมาชิกบริษัทศรีกรุงเนี่ย เวลาเราทำธุรกิจไปสักพักหนึ่ง เราจะมีค่าแนะนำหรือว่าค่าสายงานเกิดขึ้น วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่เราเสียชีวิตไป ผู้ที่มารับช่วงต่อรับผลประโยชน์จากเรานะครับ ก็จะรับช่วงสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำค่าสายงานของเราแทนที่เราไปเลย เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทได้เนี่ยครับข้อต่อมาครับ ไม่สามารถเปลี่ยนสายงานได้นะครับ การสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายงานได้เลย ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าในอนาคตแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยส่งงานในโค้ดของคุณเลย ไม่เคยซื้อประกันในโค้ดของคุณเลย และถูกระงับโค้ดไว้ชั่วคราว เมื่อกลับมาใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปิดโค้ดใหม่ให้นะครับ ก็ยังกลับมาใช้ในโค้ดเดิม ข้อต่อไปครับ สมาชิกที่ไม่มีบัตรนายหน้า จะสามารถซื้อใช้เป็นส่วนลดของตัวเอง และคนในครอบครัวเท่านั้นภรรยาที่สมรสแต่ไม่เปลี่ยนนามสกุลด้วยนะครับ ไม่สามารถขายได้ แต่ยังรับค่าแนะนำได้ 1% เรามาดูรายได้จากการเป็นสมาชิกตามแผน MGM เมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วครับ คุณจะอยู่ในระดับ 6 แทนด้วยสีฟ้า รายได้ข้อที่ 1 ครับ ส่วนลดมาตรฐานก็คือรายได้จากการซื้อใช้ในครอบครัวของตัวเอง ภรรยา ญาตินามสกุลเดียวกัน รายได้ข้อที่ 2 ครับ ค่าแนะนำ 1% คือรายได้จากการที่คุณแนะนำเพื่อนคุณส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เขาได้ซื้อส่วนลดพิเศษจากบริษัทศรีกรุงนะครับ ก็จะได้รับค่าแนะนำ 1% รายได้ข้อที่ 3 คือรายได้จากค่าตำแหน่ง รายได้ข้อนี้ครับ 3-6% จากลูกทีมที่อยู่ภายใต้ under ของคุณนะครับ แต่ข้อนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้าแล้ว เราถึงจะ สามารถรับรายได้ข้อที่ 3 ได้ เรามาดูโครงสร้างตามแผน MGM ครับ ในโครงสร้างนะครับ จะระบุออกเป็น 4 ช่อง ก็คือช่องที่ 1 ระดับขั้นและตำแหน่ง ช่องที่ 2 คือเกณฑ์การปรับระดับเฉลี่ย 3 เดือน ใน 3 เดือนนับยอดส่วนตัวบวกยอดทีมงาน ในช่องที่ 3 คือรายได้ข้อที่ 1 คือรายได้จากการขายเอง ในช่องที่ 4 คือรายได้ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 จากการขยายทีมงานนับจากลูกทีมระดับ 6 นะครับ ดูสีเป็นหลักนะครับ ข้อที่ 1 ส่วนลดมาตรฐาน ข้อที่ 2 ค่าแนะนำ ข้อที่ 3 ค่าตำแหน่ง เรามาดูที่ระดับ 6 นะครับ ระดับ 6 คือ Member Member นี่เราไม่บังคับยอดขาย ในปีหนึ่งขอให้ซื้อประกันสักหนึ่งฉบับในโค้ดของตัวเองก็เพียงพอแล้วนะครับในการรักษาโค้ดสมาชิก รายได้ข้อที่ 1 ก็คือได้ส่วนลดมาตรฐาน แล้วก็รายได้ข้อที่ 2 สีเหลืองครับก็คือสามารถแนะนำต่อได้ ได้ค่าแนะนำ 1% จากยอดของลูกทีม เราไปดูระดับ 5 ครับ ระดับ 5 หัวหน้าขยายงาน เกณฑ์การปรับระดับก็คือจะต้องมีบัตรนายหน้าแล้วครับ ถึงจะปรับเป็นระดับ 5 รายได้ข้อที่ 1 ของระดับ 5 ได้ส่วนลดมาตรฐาน บวกกับค่าตำแหน่ง 3% ยกตัวอย่างเช่น ประกันบริษัทวิริยะได้ส่วนลดมาตรฐาน 12% เมื่อปรับเป็นระดับ 5 บวกค่าตำแหน่งอีก 3% กลายเป็น 15% นั่นคือรายได้ข้อที่ 1 ของระดับ 5 ต่อมาช่องที่ 4 รายได้ข้อที่ 2 ก็คือค่าแนะนำ 1% ได้อยู่แล้วครับ และก็ยังมีค่าตำแหน่ง 3% ค่าตำแหน่งจะไปอธิบายในชาร์ตถัดไปนะครับ เรามาดูโครงสร้างก่อนนะครับ อันดับ 4 นะครับ เกณฑ์การปรับระดับคือยอด 300,000 บาทใน 3 เดือน วิธีการนับก็คือนับเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ถ้าเดือน 1 2 3 ยอดยังไม่ได้ 300,000 บาทใน 3 เดือน ก็ตัดเดือนที่ 1 ออก ก็นับเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 นี่คือการนับ 3 เดือนต่อเนื่อง รายได้ข้อที่ 1 ครับ ส่วนลดมาตรฐานสีเขียว บวกกับค่าตำแหน่งสีแดง 4% รายได้ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 ก็คือค่าแนะนำ 1% แล้วก็มีค่าตำแหน่ง 4% ครับ ก็จะเติบโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อันดับ 3 อันดับ 2 อันดับ 1 ก็จะมี เกณฑ์การปรับระดับที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ได้รับค่าคอมเพิ่มขึ้นเช่นกัน โครงสร้างนี้ล่าสุดครับ เรามีการปรับโครงสร้างแผนการตลาดใหม่ เมื่อวันที่ 8 มีนา 2559 มีการปรับขึ้นอีก 4 ระดับ เพราะว่ามีสมาชิกที่ทำรายได้เกินเกณฑ์การปรับระดับขึ้นไปสูงมาก ทำให้จะต้องขยายเพิ่มตำแหน่งขึ้นไปอีก 4 ตำแหน่ง ก็จะเป็นตำแหน่ง1บวก1 2บวก3บวก4บวกนะครับ เกณฑ์การปรับระดับก็ตั้งแต่ 12 ล้าน 24 ล้าน 48 ล้าน และ 100 ล้าน ค่าคอมก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ เรามาดูแผนการตลาดเป็นตุ๊กตานะครับ เพื่อเสริมความเข้าใจกัน ง่ายขึ้น ดูทางด้านขวามือก่อนครับ ทางด้านขวามือเนี่ย ตรงนี้จะสีเหลืองเนี่ยจะเป็นค่าแนะนำ 1% นะครับ แล้วก็ในกรอบนี้ครับ จะเป็นค่าตำแหน่งตั้งแต่อันดับ 6 5 4 3 2 1 ครับ จะเป็นเขียนไว้ว่าตำแหน่ง 6 ได้กี่เปอร์เซ็นต์ คือ 0% ตำแหน่ง 5 3% 4% ไล่ไปจนถึงอันดับ 1 6% เริ่มจากตัวเราครับ เราเข้ามาในธุรกิจนี้ เราเป็นอันดับ 6 อันดับ 6 ตัวแทนคือตุ๊กตาสีฟ้านะครับ คุณ A ก็แนะนำเพื่อน 3 คนครับ คุณ A แนะนำเพื่อน 3 คนก็คือคุณ A1 A2 A3 คุณ A จะได้รับค่าแนะนำสีเหลือง 1% จากการแนะนำติดตัว ถ้าเกิดว่ามียอดจาก 3 คนนี้เขาจะได้ค่าแนะนำ 1% แต่ค่าตำแหน่งไม่ได้ เพราะว่าคุณ A อยู่อันดับ 6 อันดับ 6 ค่าตำแหน่งก็เขียนไว้อยู่แล้วครับว่าไม่ได้คือ 0% นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามียอดจากคุณ A1 A2 A3 คนละ 10,000 บาทครับ ค่าแนะนำคือ 1% ต่อมาครับคุณ A3 เห็นว่าธุรกิจนี้เป็นประโยชน์และสามารถแนะนำต่อไปได้ จึงไปแนะนำคุณ B1 B2 ครับ คุณ A3 มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าแนะนำ 1% เพราะเขาเป็นคนแนะนำ2คนนี้มา แต่ค่าสายงานไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นระดับ 6 มีคำถามครับว่าถ้าเกิดว่ามียอดจากคุณ B1 และ B2 คนละ 10,000 บาท ยอดนี้จะส่งผลอะไรถึงตัวเราบ้าง ถามเป็นข้อนะครับ ค่าแนะนำ 1% ได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่คนแนะนำ ค่าตำแหน่งได้ไหมครับไม่ได้ เพราะเราอยู่อันดับ 6 ไปต่อนะครับ เกิดว่าเราไปเจอร้านค้า เราไปเจอตัวแทนประกันวินาศภัย เราไปเจอใครก็แล้วแต่ที่มีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยอยู่แล้วเนี่ย ตัวเขานั้นจะเป็นตำแหน่งอันดับ 5 ถูกไหมครับ อันดับ 5 ก็คือจะเป็นสีเขียว มีค่าตำแหน่ง 3% เนี่ยดูจากด้านขวามือ แต่เราเป็นผู้แนะนำ เรามีโอกาสจะได้ค่าแนะนำ 1% ครับ แต่ค่าตำแหน่งเราไม่ได้ครับ เราเป็นระดับ 6 มียอดจากระดับ 5 มา 50,000 บาท ค่าแนะนำ 1% ก็คือ 500 อันดับ 5 เขาก็จะไปขยายต่อ ไปแนะนำ B3 กับ B4 มาครับ เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าแนะนำติดตัวของเขาจาก B3 และ B4 1% และรวมถึงค่าสายงาน 3% ครับ เพราะว่าอันดับสีเขียวระดับ 5 เนี่ยมีค่าตำแหน่งแล้วนะครับ ค่าตำแหน่ง 3% คำถามถ้าเกิดว่ามียอดรายได้จาก B3 และ B4 ส่งผลอะไรถึงเราบ้าง No ครับ ทั้งค่าแนะนำค่าตำแหน่งเราไม่ได้เลย เปลี่ยนไป ตอนนี้เราสอบบัตรนายหน้าได้แล้วครับ เราก็เป็นอันดับ 5 เราแนะนำสมาชิกมา 3 คนนี้โจทย์เดิมเลย A1 A2 A3 แนะนำติดตัว 1% ได้แน่นอน สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือค่าตำแหน่งคนละ 3% 3 คนนี้มียอดมาคนละหมื่นครับ ค่าแนะนำคนละ100ค่าตำแหน่งคนละ 300 รวมเป็น 1,200 บาท 3 คนนี้นะครับไปดูชั้นหลานบ้าง คุณ A3 แนะนำหลานมา หลานก็คือ B1 กับ B2 คุณ A3 เนี่ยได้ค่าแนะนำอยู่แล้วครับแต่คุณ A3 ไม่ได้ค่าตำแหน่ง 0% ถ้ามียอด 10,000 บาทค่าตำแหน่งจะส่งผลไปถึงใครเพราะว่าคุณ A1 ซึ่งเป็นผู้แนะนำไม่ได้ค่าตำแหน่งมันก็ส่งผลมาถึงเราไงครับ 3% 600 บาท คุณ A3 ไม่มีสิทธิที่จะได้รับค่าตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าจึงได้รับค่าตำแหน่งจากเขาครับ ไปต่อครับตอนนี้ครับเราระดับเดียวกับระดับ 5 ที่เราไปแนะนำแล้วค่าแนะนำเรายังได้อยู่ค่าตำแหน่งเราไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งชนกันเมื่อตำแหน่งชนกันเนี่ยก็จะแยกสายงานใช่ไหมครับเขาก็มีโอกาสรับค่าตำแหน่งของเขาเองเราก็จะไม่ได้ส่วนที่เราจะได้ก็คือมีแค่ค่าแนะนำอย่างเดียว 1% เรามาดูครับ A4 ครับแนะนำ B3 และ B4 มาเขาก็จะได้ค่าแนะนำและก็ค่าตำแหน่งสีเหลืองและสีแดงของเขาโยงมาถึงตัวเราบ้างและตัวเราได้อะไรตอบว่าค่าแนะนำก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนแนะนำตรงค่าสายงานตำแหน่งก็ไม่ได้เพราะ A4 เขาเอาไปแล้วเปลี่ยนถ้าเราเป็นอันดับ 4 บ้างโจทย์เดิมครับ3คนนี้นึกภาพตามครับเราได้อะไรสีเหลืองได้ไหมได้สีแดงได้อะไรพอเราเป็นระดับ 4 สีแดงเราได้อะไร สีแดงเราได้เพราะเรามี 4% จากลูกทีมระดับ 6 ยอด 10,000 บาทแนะนำ 1% แล้วก็ค่าตำแหน่ง 4% ดูชั้นหลานทีมบ้างเหมือนเดิมครับจากโจทย์เมื่อกี้เลยคล้ายๆเดิมเมื่อ A3 ไม่มีโอกาสที่จะได้รับค่าตำแหน่งเพราะว่าเขาอยู่ระดับ 6 ค่าตำแหน่งทั้งหมดที่มีจากระดับหลานทีมก็ถูกโยนไปถึงเรา 4% ไปต่อเรา ตอนนี้เราสูงกว่าระดับ 5 แล้วเพราะเราเป็นระดับ 4 แล้วมาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้างสิ่งแรกสีเหลืองค่าแนะนำ 1% เราได้แน่นอนครับ 50,000 บาทเราได้ 500สำหรับคนระดับ 5 แจ้งงานมานะครับต่อมาครับระดับ 5 เนี่ยเขาก็จะต้องไปสร้างสายงานทีมงานของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับระดับ 5 คนนี้เขาไปสร้างสายงานของเขาสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือค่าแนะนำของเขาในทีมงานของเขานะ 1% และก็ค่าตำแหน่งของเขา 3% นี่คือสิทธิประโยชน์ของอันดับ 5 ที่เขาได้แต่เราอยู่ในระดับ 4 ครับเราได้อะไรถ้าเกิดว่าทั้งทีมระดับ 5 ของ A4 เนี่ยมียอดรวมอยู่ที่ 500,000 เราได้ค่าตำแหน่ง 1% เพราะว่าค่าตำแหน่งระดับ 5 กับ 4 ต่างกัน 1% เราคิดยอดรวม ในชาร์ตนี้ครับจะเป็นชาร์ตรายได้จากในระดับต่างๆคนรอบตัวเราครับไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจก่อนหรือหลังเราแต่เราเป็นคนแนะนำเขาเข้ามาสู่ศรีกรุงวันหนึ่งเขาอาจจะพัฒนาและเติบโตแซงเราไปก็ได้แล้วเรายังได้อะไรจากเขาไหมถ้าเขาเติบโตแซงเราไปแล้วมีรายได้อยู่2ข้อที่อธิบายครับก็คือรายได้ค่าแนะนำกับค่าสายงานตอนนี้เราอยู่ระดับ 6 ค่าแนะนำครับ เรายังได้ทุกคน 1% เรามาพูดถึงค่าตำแหน่งกันบ้างแต่ละคนเนี่ยมีทีมของแต่ละคนเลยทุกคนทุกคนทุกคนเราเป็นอันดับ6เราได้ค่าตำแหน่งจากใครบ้างตอบว่า ไม่ได้สักคนครับเพราะเรามาดูทางด้านขวามือครับระดับ6ค่าตำแหน่ง 0% ต้องไปสอบครับถึงจะมีโอกาสปรับเป็นระดับ5แล้วมีค่าสายงานค่าตำแหน่งสอบฟึบ เป็นระดับ5ปรับเป็นสีเขียวละสีเขียวก็คือระดับ5บุคคลรอบตัวเราค่าแนะนำสีเหลืองยังเหมือนเดิม เรามาดูค่าตำแหน่งเมื่อเราเป็นระดับ5ครับค่าตำแหน่งระดับ5จากชาร์ตขวามือคือ 3% เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้จากทีมทั้งหมดของระดับ6ที่เราแนะนำไป ก็คือค่าตำแหน่ง 3% จากระดับ6ค่าตำแหน่งของระดับ5ได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะว่าเรากับเขาเนี่ยตำแหน่ง5ชนกันเราจะไม่ได้ค่าตำแหน่งจากเขาเพราะฉะนั้น4 3 2 1ก็จะไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะได้จากระดับ5ต้องมาดูชาร์ตนี้ครับปรับเป็นระดับ4พื้นฐานค่าแนะนำ ได้แน่นอน เรามาดูอันดับ4อันดับ4ได้ค่าแนะนำไปแล้วใช่ไหมค่าตำแหน่งล่ะเส้นสีแดงเนี่ยค่าตำแหน่งเราได้ค่าตำแหน่งเท่าไหร่จากระดับ6ครับ 4% ได้ค่าตำแหน่งจากระดับ5เท่าไหร่ครับ ความต่างระดับ5กับระดับ4คือ 1% นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ 1% คิดส่วนต่าง4ด้วยกัน ไม่ได้เพราะฉะนั้น3 2 1ก็ไม่ได้ ผมข้ามไปอันดับ1เลย เราเป็นอันดับ1สีขาวอันดับ1สีขาวค่าแนะนำได้แน่นอน ค่าตำแหน่งสีแดงอันดับ1ได้ค่าตำแหน่งจากระดับ6กี่เปอร์เซ็นต์ 6% ได้จากตำแหน่งระดับ5กี่เปอร์เซ็นต์5กับ1ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ 3% กับ 6% ต่างกันอยู่ 3% อันดับ4 2% อันดับ3 1% อันดับ2 0.5% และอันดับ1เท่ากันไม่ได้ค่าแนะนำตำแหน่งชนกันครับ นี่คือรายได้จากในระดับต่างๆสุดท้ายครับสไลด์นี้นะครับเรามาดูการแยกและการดึงสายงานกลับมา ผมเรียงระดับ1 2 3 4 5 6อยู่สายงานเดียวกันครับ แนะนำกันต่อๆมาเลยวันนี้ครับระดับ5ต้องการที่จะขึ้นเป็นระดับ4ก็คือต้องมียอด 300,000 บาทใน3เดือนเขาก็จะปรับเป็นระดับ4ใช่ไหมครับสายงานที่อยู่ภายใต้ระดับ4ทางขวามือเนี่ย ก็จะต้องมาขึ้นตรงกับเขา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า4เนี่ย4คนขวาแยกสายงานจาก4คนซ้ายมานะครับเนี่ยเรียกว่าการแยกสายงาน4คนทางขวามือ ก็จะต้องไปขึ้นตรงกับ อันดับ 3 ที่เป็นสายงานที่สูงกว่า แต่ ระดับ 4 ทั้ง2คนนี้ครับก็ยังมีสายสัมพันธ์อยู่ก็คือ 4 ทางซ้ายมือครับ ยังได้ค่าแนะนำจาก 4 ทางขวามืออยู่ เส้นสีเหลืองนี้ครับ 1% และทำอย่างไร 4 คนทางซ้ายมือถึงจะดึงสายงาน 4 คนทางขวามือกลับมาได้ เขาต้องขึ้นเป็นอันดับ 3 ให้ได้ครับ ด้วยยอด 900,000 บาทใน 3 เดือน จึงจะปรับเป็นระดับ 3 ก็จะดึงสายงานตัวเองกลับเข้ามาครับ นี่เรียกว่าการดึงสายงาน 3 คนทางขวามือนี่ครับ ก็จะไปขึ้นตรงกับ 2 แม่ทีมที่สูงกว่า แต่ก็ยังมีสายสัมพันธ์เส้นสีเหลืองระหว่าง 3 คนทางซ้ายกับคนทางขวาครับ ยังมีค่าแนะนำกันอยู่ หรือว่าถ้าไม่มีอันดับ 2 ก็ไปขึ้นตรงกับอันดับ 1 ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับหลักสูตร MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ โดยผมพนเชษฐ์ รณทีเป็นผู้บรรยาย ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูซ้ำหลายๆรอบนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแผนการตลาดและทำธุรกิจได้อย่างถูกต้อง และก็ประสบความสำเร็จนะครับใน